สบายดีจ้า สวัสดีจ้า สบายดีพี่น้อง สวัสดีสุขุสุขคนค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีตอนเที่ยง หากะมาบ้านเจ๊เจี๊ยบ มาส่งสการพ่อเพิ่น หากะมานะคะ ไม่รู้เพื่อนๆ มากันหรือยังค่ะพี่น้อง มาส่งสการเพิ่น ตอนนี้ก็เวลาเที่ยง 5 นาทีจ้ะ ขึ้นมาหมด เพิ่นสิเอาลงบ่ายๆ เลยมั้งเนาะ เห็นเจสีว่าเอาลงมื้อนี้ ก็เลยมาส่งสการเพิ่นพี่น้อง โอเคนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ รอบนี้นางบ่บวชพระบวช
แล้วผมแล้วมันก็ยาวเห็นว่า แต่ช่วงเฮาเว้ากันแล้วว่านี่เพิ่นสิบวช คือเพิ่นสิบวชคาวเอาเพิ่นว่า
กำลังจะเคลื่อนศพ สองเสี่ยวเพิ่นกำลังสัมภาษณ์ สองเสี่ยวเพิ่นบวช เฮาก็เมื่อยนั่งเลยค่ะ คือบ่บวชพระ
บ่ให้ เขาเพิ่นบวชพระ
บ่
ผมกำลังยาวค่ะเนาะ
เออ บวชชีดีแหละ บวชชีดีไหม บวชชีดีไหม
รู้ว่า อุ้ย
ก็บ่ไกลเนาะ ใกล้
ๆ ก็บ่ได้ไกล
ขอให้แม่น่ะอยู่ลุ่มเลยเนาะ
เออ นำกัน อยู่นำกัน
นำกันนี่บ่ ก็ว่าแล้วเฮามายามฝนแล้วมันเบิ่งยากๆ อันนี้เฮามายามแล้ง
นั่งสิ ชีอำมาลา นั่งก่อน
ชีอำมาลา สงบเสงี่ยมนะ สงบเสงี่ยม <laughs> สงบเสงี่ยมนะคะ
โอ้ บางทีแก้สิ พอชั่วโมงก็ได้ถอดนะคะ
เอา ต้องปฏิบัติให้มันได้นะ ปฏิบัติ สงบ
อายุเราจักปีก็
82 เพื่อมันบ่เจ็บ
82
พ่อใหญ่นะเราอายุเท่าไหร่
82
มันเจ้าของว่ากระเป๋ากูไปใส่
ลืมหมดกระเป๋า ทรัพย์สินเต็มกระเป๋า
อ่างทางใจ
อ่างทางใจ
เป็นโทษมึงเอายังมาใส่แน่
ทั้งทองทั้งหยังเขาก็ถอดเบิดทุกอย่างเลย เขาไปบวช
บ่ได้เห็นเด้อ บ่ได้บอกว่ามีอันเด้อ
บวชเขาก็ถอดเบิด แต่ว่าเฮ้ย เบิ่งรู้ยังอยู่บ่ทองนั่น
แต่มันเอาแต่
ทอง เสียแล้วบ่จัก
บ่รับรู้เด้อ เบิ่งบ่ได้บอก
นั่น นั่น เว้านะ นั่น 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 สงบเสงี่ยม
มีขี้เข็บเลยกับ อุ๊ย โดยค่ะน้อย โดยน้อย โดยขอโทษ แม่ซี่ แม่ซี่ก็บ่ไปพร้อมหมู่
เฮ้ย บ่เสียเต็มบ่เสียเฮ้ย อ้าว เต็งมาแล้วคือบ่พ้อพ่อเสี่ยวจักเทื่อ พ่อเสี่ยวไปไสเฮ้ย
เดี๋ยวไม่มาจ้ะ เว้นลักเมือบ้าน
อยู่เฮือนบ่
โอ้ย ไอ้เนี่ยผม
ก็พ่อลงไปแล้วแม่นติ
ถามแล้วแต่พวกจั่วที่มาจูงนั่น ไปก่อนบ่
ก็ต้องจูงตัวเนาะ บ่ายโมง พอดีแดดเปรี้ยงๆ แค่ดอกแดดยามหนาว
แหมอยู่ได้เลย
แหมต่อเที่ยงเนาะ บ่าย
Bluetooth mode.
นี่มีบลูทูธเมลด้วย ก็แล้วก็ค่ำค่ะ เสร็จแล้วกำลังมานะคะ เพราะมันแดดเกิน แดด
แต่ว่ามื้อนี้สงัดอิงติ่ง ปกติลมแบบเนาะ
มันมีลมเลยเนาะ
มื้อนี้บ่มี
แต่ว่ากลางคืนมันพัดเย็นได้
อุ้ย หมอกลงแฮงๆ มื้อเช้า
แต่ว่าหมอกตกแฮงดีช่วงนี้เนาะ
เออ อากาศเย็น
เป็นตาเห็ดบดออกใช่ปะ
ไปเที่ยว
เที่ยวไส ก็ต้องเที่ยวตามเขาตาม
แม่น หยัง ไปที่แบบว่ามันมีทะเลหมอก
เต็งนะอยากไปกางเต็นท์เต็งเนาะ เต็งมัก
ไปเมืองเฟืองแล้วเรือหันก็ไปผา
มันเป็นทะเลหมอก
โอ้ย เมืองเฟืองมันใกล้ๆ ยิง
เอา เฮาก็นั่งเครื่องไปเจ๊
เอาใกล้ๆ แถวนี้ซะ แถวปากซกปากเซ ไป เอาไปสั่นแหละ บ่ได้ไปดอก
อยู่ที่ตามหนองอันนั้นอันนี้
มีอยู่ได้อันที่เขาลงแชร์ที่บ่อนเขาเจ้ากางเต็นท์
บ่อนกางเต็นท์นะมีแล้ว
อยู่ใส่ก็
ถามบ่สุกนั่นเลย เราไปตลอดเลยพ่อใหญ่
สุกแล้วเดินสายเที่ยว
ไป
เสร็จแล้วก็กลับบ้านนะคะ เสร็จแล้วไปไหนต่อคะ
เมือค่ะ
มันบ่ได้ไปแหว่เบิ่งสวนเนาะ คือสิเขียวคุ้มที่อยู่
ไปกำลังงาม มานอนผลิตหาเราอยู่ก็ได้ สวนนี้ข้าวโพดกำลังใหญ่ เขียวขจีเต็มสวน
บ่ได้มาโดน แหว่อยู่บ่
เพื่อสิได้มาเทื่อหนึ่งแหว่เถอะ
<laughs> ปกติเดี๋ยวนี้ไปไสก็บ่ได้ค่อยแหว่ แล้วก็เมือ บ่ได้มาโดน <coughs> แต่สิเขียวบ่ตีบเนาะ
เขียวเบิดแล้ว
แล้วดอกไม้ล่ะ
ดอกไม้นะก็บานเบิดแล้ว
ไหวบ่
ดอกคอสมอสน่ะมันเฒ่าหน่อย
บ่
เจ๊บ่ได้เพียงวัดเข้าซ้ำ
มันบ่งามบ่จักหญิง
เอา ปกติก็อยากหว่านเอา แต่แบบว่า
หว่านไปทั่วที่
มันต้องหว่านเอา มันบานไวนะเนาะ
การเนี้ยหว่าน หว่านอยู่แล้ว แต่มันแบบตอนอายุอีหยัง
เฮาหว่านปะไปโลดมันเกิดง่าย แล้วมันก็ดูแลง่าย มันก็สิคือต้นหยังเกาะ ตัวผักกาดกอง ผักหยังเกาะ มันก็สิสูง มันบ่ได้เตี้ยใด
สงสัยสิได้สั่ง สิได้ มันปลูกบ่ทันนำแหละ ตอนทำอิฐ แม่น นากาใส่นานแล้วมันแบบกะยามปลูก
ไถให้นาแล้วหว่านไปแล้วก็หว่านปุ๋ยลงโลด
ปีหน้า
คือเฮาหว่านข้าว เฮ็ดก็เฮาหว่านข้าวให้ไฮ่หนึ่งพอดีงามเนาะ
แม่น
ไถแล้วก็หว่านปุ๋ย เขาว่าดอกเนี่ยต้องหว่านไปทั่วที่ไปแล้วเขาว่า มันดูแลง่ายพร้อมเขาว่า
ได้มาปลูกว่ามันได้ขายพร้อม
ดอกดาวเรืองมันจะงาม
กำลังปลูกอยู่ของบ่ได้หลายปานใด
เอาพันธุ์นำบ่าวเอื้อเด้ ก็ปลูกอยู่เด้ เนี่ย อำมาลาปลูกก็สั่งมาก็ไปฮอดสีขาว เอาไว้ขยายพันธุ์
เบี้ยละ 1,000 กีบนะ เบี้ยละ 800 กีบ
ที่สั่งบ่
นำอำมาลาแล้วก็มี อ้าว ของอำมาลาหว่านนี่จะออกหลายอยู่บ่
ไก่กินเบิด
มันไปเอามาหว่านใหม่อีกได้
มันมีโตอันที่มันขึ้นมาแต่เฮาบ่ฮู้ว่ามันสิเป็นพันธุ์ใดอันนั้นน่ะ
มีสีขาวกับสีแดง สีเหลือง
ตัวเราปลูกน้ำลังนะ มันเป็นดอกไม้แถวบ้านเฮาเลย เรื่อยๆ ออกมา
บ่ ไปเอา มันไปเอาพันธุ์นำฉันมาอีก เออ รอบแรกอะไก่กินไปเบิด แล้วก็รอบสองไปเอามาอีก สีขาวกับสีเหลือง
บ้านนะ 60 กว่าต้นนะ สั่งอันในมันมานะ พันธุ์แบบเขาใส่ดอก ใส่ผักสวน นกกินจนเบิด บ่
นกหมักแต่ นกหมักไก่หมักเนาะ กำลังรอกลับบ้านนะคะ
มันได้ขายพวกนี้ งั้นนึกว่าเจ้าสิโกนหัวเด้ ผมให้กระโปรงเอาไว้ก่อน
อำมาลาสิอยู่เป็นหมู่ตอนมื้อแลง เสียอำมาลาเสีย เฮาก็สิได้เมือแล้วครับ บัดนี้ปะ เมือกลับบ้านเรา มาถึงบ้านแล้วบ่าย 2 พอดีจ้ะพี่น้อง สิฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้แหละค่ะ แล้วเราก็มาเลย บ่ได้อยู่ ฟ้าวมาเวียก สบายดีเด้อจ้ะพี่น้อง เผื่อมีคนมาซื้อปลา